เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยนะ สวัสดีครับผมบาร์นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ben 10 Protector of Earth EP ที่ 16 แล้วเนาะโอเค เหมือนว่าด่านนี้เราจะต้องไปตีกับบอสนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอ้โห รถบ้านปู่แม็กโคตรจ้าบอะ รถอะไรนะ bucket ลัส bucket นะ
Avast ye swabbies and swash me buckles.
มา
Someone's gonna get a taste of my four-fisted knuckles.
หน้าปู่ โคตรตึงอะ
Ben, stay focused. This isn't a pleasure cruise we're on. There's some sort of subspace transmission emitting from this refinery. I'll see if I can track it while you find Dr. Animo.
ประมาณว่าเหมือนปู่แม็กจะเตือนให้เบน
Yeah.
ตั้งใจแล้วก็อย่าวอกแวก เนาะ
I'm proud of you, Ben.
นี่
Your cousin needs you, and you can do it.
ไป เราไปช่วยเกวนกลับมากันนะครับ
Huh.
โอเค มาดิ มันให้ทำอะไรนี้ โอ้จอยสัน นี่ไงเกวนอยู่นี่
You've arrived! Wonderful. You've seen the glorious creations I've made using your DNA.
มาครับ
Imagine what I'll do when I have the rest.
โอ้โหจอยสัน อยู่ตรงแท่นขุดเจาะน้ำมัน ตัวไหนดีแคนนอนบอล เปิดหัวไปก่อน โอ้โหตีอย่างแรงทุกคน ตีอย่างแรงตีอย่างแรง อ๋อนี่คืออะไร น่าจะให้ มันมีแท่นให้เหยียบ อ๋อน่าจะประมาณว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็พอเหยียบ โอ้ย ไม่ไหวว่ะทุกคนผมว่าอาจจะต้องได้แบบว่า เล่นใหม่สักรอบ ผมว่ามีแน่ เล่นข้างหลังเล่นข้างหลัง เฮ้ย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  ตีถึงอยู่ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันทุบอกมันจะมีหินงอกออกมา โอ้โห จะทุบอกแล้วมันจะทุบอกแล้ว โอเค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  นี่ไง มันขึ้นไปไต่ตรงนั้นแล้วเราก็ต้องไปเหยียบ ชัดเจน โห คุณพี่ คือคุณพี่จะรีบไปไหนอะ ลงมาตกลงมา เป็น โอเค สามเหลี่ยม โอเค ค่อยๆต่อมันไปเรื่อยๆอุ้ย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  มันดาวมันดาว โอเคเอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไป หายไป นะครับ กระโดดมาปึ๊บเรียบร้อยมาครับ โอเคเปลี่ยนเป็นเบนเปลี่ยนเป็นเบน ปึ๊บ โอ โอ้โห ตอนนี้ทิกจะหมด เฮ้ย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  น่ากลัวจังวะ โอ้โหอุ้ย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  Cannonball Cannonball รับจบ ถ้ามันสแปมอ่ะ โอเค มา กระโดดมาเสานี้ เรียบร้อยเอ้า มันเร็วมันเร็วมันเร็ว แปลกเป็นแล้วก็โอปึ๊บ โออีกทีนึง สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เคลี้ยงมันไป ปม โอเค เดี๋ยวดูซิว่า เป็นยังไง
Gwen!
Grandpa! Ben!
เอ้ยแปลกๆนะครับเนี่ย
I see you avoided becoming a hideous mutant freak. Barely.
Too bad I can't say the same for you.
Whoa, what in the world was Animo doing with a satellite communicator?
Talking to Vilgax. Apparently they're on each other's buddy list. Squidface is orbiting the Earth right now. He's planning to suck the entire planet into the null void.
We are gonna need help. Lots of it. Come on, we're heading to Washington, D.C.
Cool. While we're there, do you think we can get a law passed making it illegal for you to enter a kitchen?
กลับไปวอชิงตัน ดีซีเหรอ ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย อันนี้เพิ่งจบไป
I swear, those things are peskier than Clancy's cockroaches.
EP นี้มันน้อย เดี๋ยวผมแถมให้อีกตอนหนึ่ง
Hey, you creepo monsters!
EP นี้
There's only one DNA freak allowed around here, and that's my cousin.
เหมือน ว่า มอนของด็อกเตอร์แอนิมอลมัน
Yeah! Hey!
กำลัง ออกอาละวาด เราต้องคอย ต้องมาเคลียร์ฮะ ไหนวะ มาดิครับมาดิครับ สามเหลี่ยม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  โอ้ย โอ้ย ไอหมีอีกแล้วพี่หมีอีกแล้ว พี่หมีโดนไฟมันตะหอไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เยอะเยอะเยอะ อุ้ย มาดิครับก็มาดิครับ นี่โตเกียวดิฟใส่ไปทีนึงโอ้ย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 ท่าใหม่กำลังจะมา โอ้ย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอ้ว้าว เด้งดึงดึงเด้งดึงดึง เอ็กซ์เลเรตบ้าง เฮ้ยทำไมมันไม่ทำ damage กับมอนเลยวะ โอสี่เหลี่ยม ไม่ทำ damage กับมอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โดนต้อนให้จนมุม โอ้ย โอ้โหเยอะอะเดี๋ยว สเต็ปอู้ เลือดแดงยังหมดมาดิครับมาดิครับ ท่าใหม่มาแล้วนะครับ ท่าของอะไรเนี่ย โฟอาร์มสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอของแคนนอนบอลสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโอเดี๋ยวเอามาลองกัน สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ้ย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 เดี๋ยวนะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม อุ้ยโหดโหดยังโหด นะขอนี้บ้างอะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโอไม่ใช่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอ ไม่ใช่ โอ้ยกดยากว่ะ เดี๋ยว เราจะดูท่าใหม่ไปพร้อมกันนะคนดูสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ไม่ได้ว่ะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ได้เหมือนเดิม มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ โอ้ยอีกแล้ว แค่นั้นบอกก็ได้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโอ ปุ้ม โอ้ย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  เป็นมือเปล่าตีได้ตีเข้าไหม โอ้ไม่เข้าเลย เอาอีกแล้วโหยมาดราหน้ากันเข้ามา แวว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  โตเกียวดิฟไปดี แวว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 
Was that the best you had?
จบไปยังจบแล้ว นี่เป็นด่านแถมเนาะ เดี๋ยวมาดู cutscene กัน
Hurry and get strapped in. We've wasted enough time already.
Hey, I did just smack down all those uglies. How about a little credit here?
Gwen, compliment your cousin.
Nice watch. Where'd you get it?
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปหน้าตอนหน้า EP หน้าจะเป็นอะไรนะครับ มาติดตามแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ